ทำประกันเสียเงินจริงไหม เคยมีคนบอกว่าทำประกันไปก็เสียเงินฟรี ถ้าไม่ป่วยก็ไม่ได้อะไรเลย แต่เรากลับคิดอีกแบบ ลองนึกถึงการใส่หมวกกันน็อกดูสิ ไม่มีใครอยากล้มหรอกใช่ไหมคะ พอวันหนึ่งเราล้มขึ้นมาจะรู้เลย โชคดีที่เราได้ใส่หมวกกันน็อกไว้ ประกันก็เหมือนกันค่ะ เราไม่ได้ทำเพราะหวังว่าจะใช้ แต่ทำเพราะไม่รู้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งเราเป็นโรคหัวใจหรือมะเร็ง ค่าใช้จ่ายไม่ใช่แค่ค่าหมอนะคะ แต่รวมถึงค่าเสียเวลาที่เราหยุดงาน รายได้ที่เราหายไป และใครจะดูแลเราตอนป่วย หลายแบบประกันตอนนี้ถ้าไม่เคลมก็มีเงินคืนให้ด้วย หรืออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนไปเลยค่ะ เราทำประกันไว้ไม่ใช่คิดว่าตัวเองจะโชคร้าย แต่เพราะเรารักตัวเองและคนข้างหลังจะได้ไม่ต้องลำบาก เพราะเป็นการป้องกันความเสี่ยง เพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกของชีวิตก็คือประกันนี่เองค่ะ ใครสนใจอยากทำประกันหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับประกัน ทักกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบทุกข้อมูลเลยค่ะ